สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Good Luck Good Tarot นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่หมอ แม่หมอคนใหม่ ขวัญใจมหาชน ยินดีต้อนรับนะคะ ตอนที่ไปเดินเล่นแนะนำตัวตอนที่ไปเดินเล่นมีข้อความนี้ขึ้นมา เรารู้สึกว่าเราอยาก เราจะเรียกเราตัวเราเองว่า เรียกชื่ออะไรดี แนะนำนะคะทุกคนนะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ เข้าสู่ช่อง Good Luck Good Tarot วันนี้เรามาเปิดไพ่ สัก 5-6 ใบ นะคะ ให้ไพ่นำทาง ให้ไพ่ช่วยนำทางออกแบบนำทางชีวิตของพวกเรา หรือว่าช่วยให้เรา มีความสุขมากขึ้น ช่วยให้เรา มีเพื่อน ทางโลกออนไลน์ หรือว่าช่วยให้เราได้ keyword สำคัญ ได้หัวข้อสำคัญ หรือว่า ไม่ว่าจะเป็น ข้อความเล็กๆ อยากให้ทุกคน เปิดใจรับฟัง แล้วก็ นำประโยชน์ หรือคำที่มีประโยชน์ ข้อความที่มีประโยชน์ ถึงว่า จะเป็นแค่ข้อความเล็กๆ หรือว่าประโยคสั้นๆ หรือว่าข้อความที่ทำให้รู้สึกว่า มัน เบา มันสบาย มันโล่งขึ้น มันเป็น แนวทางความคิดที่เกิดประโยชน์นะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนรับ ข้อความที่มีประโยชน์สูงสุด นะคะ ขอให้ทุกคนเปิดรับพลังงานบวกๆ พลังงานดีๆนะคะ ทุกคนนะมี ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาสับไพ่กันนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิป ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานศักดิ์สิทธิ์ของแม่หมอด้วย ขอบคุณค่ะ ไพ่ครูบาอาจารย์เป็นไพ่เบอร์ 5 เป็นไพ่ของคนที่ เก่งฉลาด เป็นคนที่มี สติปัญญา มีความพิเศษ มีความพิเศษ มีพลังงานพิเศษสูงในตัวเอง ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ คุณเป็นคนที่มีระเบียบวินัย คุณเป็นคนที่ เก่งสุขุมรอบคอบ คุณเป็นคนที่กำลังศึกษาเรียนรู้ทางด้านศาสตร์ต่างๆที่ใช้ ใช้การศึกษาที่ลึกซึ้ง ใช้การค้นหาที่ลึกซึ้ง ใช้จิตวิญญาณ ใช้จิตสัมผัส คุณเป็นคนที่ ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี คุณเป็นคนที่มีระเบียบ มีวินัย คุณเป็นคนที่จัดการกับชีวิตของตัวเอง ได้อย่างสุขุมรอบคอบนะคะ ดูแลระบบชีวิตตัวเอง การเงินการงานอย่างสุขุมรอบคอบ มีวินัย สามารถ นำพานำทางตัวเองและครอบครัวและก็ แวดวง สถานที่ที่คุณอยู่หรือว่า ผู้คนการเงินการงาน คุณสามารถนำทางทุกคนไปสู่เป้าหมาย ไปสู่แสงสว่าง คุณคือครูบาอาจารย์ คือจิตวิญญาณขั้นสูง คุณคือพลังงาน พิเศษ พลังงานแห่งรัก คุณเป็นผู้ให้ที่ สมดุล คุณเป็นผู้ให้ที่ ให้ด้วยใจที่เมตตา ให้ด้วยความรัก ให้ด้วยความสุข คุณคือคนที่มีพลังพิเศษ พลังแห่งรัก พลังมหัศจรรย์ คุณจะมีความพิเศษอยู่ในตัวเอง คุณจะมีความพิเศษอยู่ในความคิด ในจิตวิญญาณ คุณจะรู้ด้วยตัวของคุณเองว่าความพิเศษนั้นมันคืออะไร เพราะว่าคุณตื่นรู้ คุณเข้าใจนะคะ คุณ เป็นผู้นำทางแห่งแสงสว่าง คุณเป็นครูบาอาจารย์ คุณจะยึดมั่นอยู่ในคุณงามความดี ศีลห้า คุณคือคนที่เข้าใจโลก เข้าใจสัจธรรม เข้าใจธรรมะ คุณรู้แล้วว่าโลกนี้มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป คุณสามารถ พลังงานคุณ ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆ พลังงานราชินีถือไม้เท้า Queen of Wands คุณเป็นคนที่มีพลังงานพิเศษจริงๆค่ะ คุณเป็นพลังงานพิเศษ พลังงานแห่งความรักของจักรวาล คุณ สามารถ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คุณ ปรารถนาในชีวิต คุณสามารถลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างในงานที่คุณรัก ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น หัวใจที่ทรงพลัง หัวใจที่ตื่นรู้ คุณเข้าใจว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยสามารถทำต่อยอดให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะคะ ไพ่อีกใบคือไพ่ The Moon คุณสามารถอะไรที่คุณกำลังทำอยู่ในขณะนี้จะต่อยอดชีวิตของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ มั่งคั่งร่ำรวยประสบความ สำเร็จในชีวิตของคุณ คุณจะมีพลัง คุณจะมีความสุขในการทำ คุณจะเกิดสติปัญญานะคะ ใช้พลังที่มีในตัวคุณ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในงานที่คุณทำ ในสิ่งที่คุณรักนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด เหมือนแล้วรูปแมวที่อยู่ ในภาพก็คือ เหมือนแบบ แมวเก้าชีวิตนะคุณตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ คุณเข้าใจสัจธรรม คุณคือพลังงานที่สูง คุณคือพลังงานศักดิ์สิทธิ์ คุณคือพลังงานที่สามารถทำให้ตัวคุณเอง และก็โลกใบนี้ มีแสงสว่าง คือ มีความสุข มีพลังของผู้ให้ มีพลังของผู้รับที่สมดุล คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำในขณะนี้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ คุณจะประสบความสำเร็จ ไปเรื่อยๆนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำ การงานที่คุณทำ คุณจะประสบความสำเร็จมากๆอย่างสูงสุด เพราะว่าคุณเป็นคนที่ตั้งใจมุ่งมั่น คุณเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด คุณจะมี เหตุมีผล คุณจะมีความ หนักแน่น ทางจิตใจด้วยนะคะ คุณจะเหมือน คุณจะเป็นมีทั้งพลังของ มีทั้งพลังของผู้หญิง พลังของผู้ชายอยู่ในตัวเอง คุณจะมีความ แข็งแกร่งของมัสคูลีน คุณจะมีความอ่อนโยนของพลังงานผู้หญิงอยู่ในตัวเองนะคะ คุณถึงจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีความสมดุล คุณจะเป็นผู้ให้ คุณจะเป็นผู้รับ คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรักด้วยความสุข คุณจะรู้ว่าเวลาไหนคุณควรใช้พลัง คุณรู้ว่าเวลาไหนที่ควร ใช้ความอ่อนโยน ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความรักนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ไพ่อีกใบคือ The Moon เป็นไพ่ของ เป็นแค่พลังงานความรู้สึก ไพ่ The Moon นี่คือ ออกมายืนยันอีกใบว่าคุณตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ คุณเข้าใจว่า มืดคืออะไร แสงคืออะไร คุณเข้าใจสัจธรรม คุณเข้าใจ คุณรู้ว่า ความคิดอะไรที่มันเกิดประโยชน์กับตัวคุณ หรือ ครอบครัวของคุณ การงานของคุณ คุณเข้าใจว่าความรู้สึกแบบไหนที่ทำให้คุณ ใจเบา ใจสบายนะคะ คุณรู้ว่าความรู้สึกอะไรที่มันทำให้เราเป็นทุกข์ คุณรู้แล้ว คุณเข้าใจแล้ว ไพ่ The Moon เนี่ย ถ้ามีความคิดอะไรที่เข้ามา มันทำให้เรา คุณไม่สบายใจ หรือว่ากังวลใจ หรือว่า คุณจะตัดจบได้ คุณจะก้าวข้ามผ่านอารมณ์ที่ทำให้คุณไม่สบายใจ หรือความกังวลในเรื่องต่างๆนะคะ สิ่งที่ มีพลังที่สุด คุณจะรู้ว่าความมืด คุณคือแสงที่สามารถส่องให้เกิดความสบายใจในความมืด คุณคือพระจันทร์ที่ถึงแสงเราจะไม่ได้สว่างเหมือนพระอาทิตย์ แต่คุณก็คือแสงจันทร์ที่ทำให้ ทุกคนที่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าในยามมืดมิด เกิดความสุข เกิดแสงสว่าง แสงนวลๆ แสงเหลืองๆนวลตา ทำให้เราสบายใจมีความสุขนะคะทุกคน อะไรที่คิดแล้วไม่สบายใจ คุณก้าวออกมาได้ แม่หมอเชื่อว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณจัดการกับ ความคิดได้นะคะ ไพ่ The Moon ก็เหมือนคือไพ่เหมือน ไพ่น้ำขึ้นน้ำลงนั่นแหละค่ะ เรารู้ว่าความรู้สึกของเรา การที่เราคิดอะไรแล้วมันมีความสุข เราคิดต่อทำต่อ ความคิดอะไรที่มันทำไม่สบายใจ หรือว่าคนที่เข้ามาทำให้เราไม่สบายใจ เรา หันหลังให้กับเขาได้นะคะ เดินหนีจากความรู้สึก ตัดจบกับความรู้สึกเก่าๆได้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะทำให้ตัวคุณเองและโลกใบนี้มีแสงสว่างและมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเอง ไพ่ The Lover เป็นไพ่ของคนที่ มีความรัก คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรัก ด้วยความสุข นะคะ คุณจะมองเห็น คุณจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ คุณจะได้ทำในสิ่งที่รัก คุณจะได้พบคนที่คุณรัก หรือรักคุณ หรือว่าคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณ ความฝัน การงานที่เคยฝันไว้ การงานที่คุณอยากทำ passion คือสิ่ง งานที่คุณ ใฝ่ฝันอยากจะทำจริงๆ งานที่มันอยู่ในความคิดของคุณมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่เด็ก อะไรประมาณนี้นะคะ คุณจะได้รับ คุณจะได้พบ สิ่งที่คุณ อยากทำจริงๆ เป็นงานที่คุณทำจริงๆ หรือว่าคุณจะได้พบ ความรัก จะได้พบคนที่เข้ามามอบความรักให้คุณ หรือว่าคุณจะได้มอบความรักให้ใครสักคนหนึ่ง หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณปรารถนา คุณจะได้พบสิ่งพลังงานความรักนำทาง คุณจะได้พบพลังงานที่มีค่า ทางจิตใจ คุณจะได้พบสิ่งที่มันทำให้ คุณ มีความสุข บางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาเชื่อมโยงให้คุณได้ทำในสิ่งที่รักในสิ่งที่ชอบ หรือเชื่อมโยงให้คุณได้พบกับคนที่คุณรัก คนที่คุณชอบ คนที่อาจจะเป็น กัลยาณมิตรก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่ยังไม่มีคู่ คุณก็จะได้พบคู่พบรักของคุณนะคะ แค่คุณ มอง แค่คุณเข้าใจ แล้วก็ ค่อยๆคิดค่อยๆมองค่อยๆเข้าใจค่อยๆเรียนรู้ ในสิ่งนั้นที่เข้ามาในชีวิตของเราสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเราทุกเรื่องทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือเป็นความสุขคุณจะสามารถ คัดกรองหรือคุณจะสามารถดูแล ความรู้สึกความเข้าใจคุณสามารถ จัดการกับ พลังงานที่เข้ามาทำให้คุณไม่แน่ใจหรือกังวลใจได้คุณจะอะไรที่ไม่แน่ใจคุณจะเกิดความกังวล แค่นั้นเองค่ะง่ายๆแล้วก็การที่ ไพ่พระที่ออกมา คือท่านอยากให้เราพลังงานจักรวาลเขาอยากให้เราเชื่อมโยง กับตัวตนภายในของเราเชื่อมโยงกับ inner voice ของเราเชื่อมโยงกับ ความเงียบ ให้เราฝึกสมาธิ พยายามฝึกทุกวันนะคะเล็กๆน้อยๆก็ยังดี3นาที5นาทีแล้วแต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็อยู่กับธรรมชาติอยู่กับความเงียบ หยุดเล่นโซเชียลหยุดเล่นโทรศัพท์คือทำสิ่งหนึ่งสิ่งเดียว ทำแค่สิ่งเดียวในเวลาเดียว ไม่ดูโทรศัพท์ไม่คุยโทรศัพท์ไม่ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะคะแล้วเราจะเกิดความสงบในใจเราจะเกิดพลังจิตพลังใจเวลามีเหตุการณ์หรือผู้คนอะไรเข้ามา ที่ทำให้เรา ไม่สบายใจหรือกังวลใจคุณจะจัดการได้จะมีบางสิ่งบางอย่างข้างใน ช่วยนำทางให้เราแล้วคุณจะได้คำตอบที่ถูกต้อง คุณจะได้คำตอบที่แท้จริง ในเวลาที่เหมาะสมหรือคุณจะได้พบคนที่รักคุณจริงๆและคนที่คุณรักเขาจริงๆที่เข้ามาอย่าง จริงใจ นะคะคนที่เข้ามา แบบ จริงใจ ไม่หลอกลวงคนที่เข้ามาสิ่งที่เข้ามา คือจะมีแต่สิ่งที่ดีจะสิ่งที่คู่ควรสิ่งที่เหมาะสม สิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณมีแต่ความสุขทำให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองนะคะการที่ทำสมาธิสวดมนต์จะมีพลังบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณ สามารถจัดการ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้น ไม่เชื่อลองดูนะคะทุกคนไม่เชื่อเราอย่าลบหลู่ลองทำดูนะคะการทำสมาธิเล็กๆน้อยๆหรือว่าอยู่กับความเงียบอยู่กับธรรมชาติก็ได้ไพ่อีกใบคือไพ่ The Hangman ตอนนี้คุณกำลัง ศึกษาเรียนรู้คุณใช้ สติปัญญาของคุณคุณศึกษาเรียนรู้ในศาสตร์ต่างๆในศาสตร์ที่อาจจะไม่มีใคร เรียนรู้หรืออาจจะไม่มีใครเข้าใจแต่คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอเนี่ยแม่หมอเชื่อว่าคุณเข้าใจเรื่องพลังงานระดับหนึ่งแล้วหรือว่าคนที่ไม่เข้าใจคุณก็จะค่อยๆเข้าใจเรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะเติบโตไปพร้อมกันเพราะแม่หมอก็ เพิ่งจะเข้ามาเรียนรู้พลังงานนี้ไม่นานเหมือนกันแต่ว่า ทำให้ ชีวิตของแม่หมอมีความสุขมากขึ้นอยากให้ทุกคนมีความสุข มีความรักเรามีพลังงานบางอย่างพลังงานลึกลับ เราเรียนรู้ เข้าใจศาสตร์ต่างๆด้วยตัวของเราเองเราพยายามศึกษาเรียนรู้ค้นคว้าค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้ไปอะไรที่เราไม่เข้าใจการเรียนรู้ จะทำให้เราเป็นอิสระนะคะครูบาอาจารย์ในช่อง YouTube ช่องของ คุณครูไลออนนะคะแม่หมอได้ยินคำสอนนี้มาก็รู้สึกว่า <coughs> ประทับใจแล้วก็ เมื่อก่อนคิดว่าตัวเองทำนู่นทำนี่ไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นความคิดใหม่นะคะเรียนรู้เข้าใจไปเรื่อยๆศึกษาช่อง YouTube มีอะไรให้เราเรียนเยอะแยะมากมายเลยขอบคุณเขามากเลยนะคะใช้เวลาให้ มีประโยชน์กับ ตัวเราจิตวิญญาณของเราเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะเนี่ยไพ่ คือไพ่ปัญญาไพ่ที่ทำให้คุณเกิดสติปัญญา อะไรที่คุณ เรียนรู้ฝึกฝนอดทนจะทำให้คุณเกิดสติปัญญาจะเป็นแสงสว่างนำทางให้คุณพบชีวิตที่มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนะคะทุกคนอะไรที่ เราสามารถ ทำได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะอย่าด้อยค่าตัวเองบอกตัวเองว่าเราทำได้เราสามารถทำได้ค่อยๆทำค่อยๆคิดค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะเราก็ ชีวิตของเรามีค่าทุกคนมีค่าตั้งแต่เกิดมาขอบคุณตัวเองขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณพลังงานในตัวของเรานี่แหละค่ะเรามีค่าเรามีคุณค่าเสมอถ้าอะไรที่ตัดสินใจไม่ได้ก็อยู่กับความเงียบนะคะ ทำสมาธิบ้าง อยู่กับธรรมชาติบ้างอยู่กับความเงียบนะคะตื่นมาก็อย่าเพิ่งเล่นโซเชียลอยู่กับความเงียบตั้งจิตอธิษฐานว่าวันนี้เราจะอยู่บนความสุขอยู่บน จิตใจที่เบาสบายนะคะขอบคุณทุกๆสิ่งที่เรามีคุณจะได้รับ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์จากสิ่งที่คุณทำจากการงานที่คุณทำจากสิ่งที่คุณฝึกฝนปฏิบัติมานะคะคุณจะได้รับคุณจะได้นั่งบัลลังก์ คุณจะได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี คุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะมีความมั่นคงทางการเงิน คุณจะมีความมั่นคงทางจิตใจ คุณจะได้นั่งบัลลังก์เป็นผู้ให้เป็นผู้รับด้วยทรัพย์สินของคุณเอง ด้วยเงินทองที่คุณหามาสร้างมาด้วยตัวคุณเอง คุณมีพลังงานพิเศษอยู่ในตัว อย่าลืมนะคะ พลังงานจักรวาล พลังงานความรัก พลังงานพิเศษกำลังดูแลคุณอยู่ เป็นกำลังใจให้คุณเสมอนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จในชีวิตมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ด้วยกัน ขอบคุณที่รับฟังแม่หมอ คนใหม่ขวัญใจมหาชนจนจบ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณช่อง YouTube ขอบคุณพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้เราได้มาพบกัน ขอบคุณสำหรับกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ ถ้าใครชอบถูกใจ ก็กด Subscribe กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอคนใหม่ขวัญใจมหาชนด้วยนะคะ ยินดีที่ได้พบกันค่ะ พบกันโอกาสหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี Good luck Good luck Good Tarot Good luck ตลอดเวลานะคะ โชคดีปลอดภัยค่ะทุกคน มีความสุขมากๆ พบกันโอกาสนะคะ โอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ